ส่องบ้านหรูหนุ่มกรรชัยและเมย์หรูหราสมฐานะภรรยาเจ้าพ่อโหนกระแส หลังออกมายืนยันว่าขาเตียงมั่นคงแข็งแรงสำหรับคู่รักของหนุ่มกรรชัยและเมย์ปาธิดา แต่ที่ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อเพราะฝ่ายชายทำงานหนักแทบทุกวัน ซึ่งเรื่องนี้แม่เมย์และลูกสาวน้องมายูก็รับรู้มาตลอดทำให้เวลาไปเที่ยวไหนมาไหน ก็จะเห็นแค่ภาพของเธอสองคนแม่ลูกเท่านั้น และแม้แต่ในวันฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เช่นกัน ก็ยังไร้เงาของหนุ่มกรรชัย โดยงานนี้แม่เมย์ได้เปิดบ้านหรูจัดปาร์ตี้ฉลองกันพร้อมหน้าเพื่อนที่รัก และคนสนิทมากมายที่มารวมตัวกันอย่างสนุกสนานชื่นมื่น ซึ่งงานนี้นั้นแม่เมย์ก็ลงทุนจัดแจงดูแลงานปาร์ตี้เองแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในและบริเวณสวน ซึ่งเห็นได้อย่างชัดว่าบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านที่หลังใหญ่และน่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะ แถมแม่เมย์ยังบอกอีกด้วยว่าจัดงานปีใหม่ให้ครอบครัวที่อยู่กรุงเทพมาเฉลิมฉลองด้วยกัน และเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่ดีงามมากๆ ดีใจที่ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนสมหวังในปีใหม่นี้ด้วยนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่ดีที่สุดของเราค่ะ